โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกท่านก็อยู่ในช่อง MINEDAY กันอีกเช่นเคยนะครับยูฮู ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะเราจะมาทำอะไร วันนี้เราก็จะมาแจก3 addon กันอีกเช่นเคยนะครับ เป็น3 addon ที่ทำให้การเอาชีวิตรอดเนี่ยดูน่าเล่นยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะครับซึ่งจะมี addon อะไรกันบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนั่นเองโอเค ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับ addon แรกเนี่ยก็จะเป็น addon ที่เพิ่ม Lucky Block เข้ามานะครับซึ่งก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มแค่4อย่างพอผมเลือกไปละเนี่ยมีทั้งEnd Lucky Block แล้วก็ Nether Lucky Block แล้วก็ Lucky Block ธรรมดา แล้วก็ Lapis Lucky Block นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น Lucky Block ที่แตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เพราะว่ามันให้ของที่ดีเกินไปนะ โอเค ไม่เสียเวลาเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าโอเคมา เรามาลอง End Lucky Block มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ โอเค มา เอ้ย ยังจะเจออีก มา Ender Pearl โอ้ย พวกเคียนี่ก็ยังตามกูอีก อ่ะ ก็ประมาณนี้โอเค เราไป แล้วก็มาดูNether Lucky Block บ้างนะครับดูลวดลาย เห็นไหม โอ้ย อุ้ย โอ้ยเอ้ยมึงนี้มันน่ารำคาญ โอเค ก็ดีอยู่ ดีอยู่ มาฮะ โอเคมา ว้า เกือบแล้ว โอเคมา ต่อไปเรามาดูLucky Block แบบธรรมดาบ้าง เป็นยังไง เดี๋ยวมา ต่อไปก็ปึ๊บ อะไรอ่ะ บล็อก อ๋อ บล็อก <laughs> ฐานนะ เป็นบล็อกโค อ่ะ ของสุดท้าย โอเค มา ต่อไปก็ โอเค ของสุดท้าย มา เอาอีก เอาอีก อ้าว ถ้าเป็นพวก lapis เนี่ย ก็น่าจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ enchant enchant เนี่ย อ้าว โอ้โห มีอุปกรณ์ให้ทำด้วยนะ อ่ะ ไม่ต้องแปลกใจอ่ะ อันนี้ผมเปิดก่อนถ่ายคลิปเนี่ย ผมเปิดเล่นๆนะ อ่ะ นี่ไง อะไรนะมันชื่ออะไรวะช่างมันโยนทิ้ง อ่ะโอเคต่อไปก็มาดู Lucky Block Rainbow นะบ้างนะครับเป็น Lucky Block ที่ให้ของดีกว่าชาวบ้านชาวช่องครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวดู นี่ฮะ <laughs> โคตรดีอ่ะมึงเจอ Lucky Block นี้คือมึงเลิกเข้าถ้ำได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย เหมือน Lucky Block เนี้ยโอเคไม่ต้องเข้าถ้ำมึงเอานี่ไปเลย <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเปิดครั้งสุดท้าย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ Lucky Block นี้ก็จะ spawn ตามธรรมชาตินะครับซึ่งทะเลทรายเนี่ยก็จะ spawn พวกไอ้บล็อก ไม่ใช่สิ Lucky Block ทะเลทรายนะ เนี่ยก็จะให้ของประมาณนี้เลย ซึ่งแต่ว่ามันก็ spawn แบบ มันเยอะเกินนะเห็นไหมแบบเดินไม่กี่ก้าวก็เจอละเนี่ย โอเคนะครับ Lucky Block เนี่ยก็มีวิธี craft นะครับก็ประมาณนี้เลยผมจะไม่ craft ไม่ดูแล้วกัน <laughs> เพราะว่าขี้เกียจเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป โอเค addon แรกก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคเราไปดู addon ที่2กันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับ addon ที่2เนี่ยก็จะเป็น addon ที่เพิ่มธนูสุดเท่เข้ามานะครับก็มีหลายแบบเลยโอ้โหมีโคตรเยอะซึ่งแต่ละ อันนี้ก็มี skill ที่แตกต่างกันนะครับผมจะมาลองแค่2-3 อย่างพอแล้วเอาไอ้นี่ แล้วก็ ไอ้นี่แล้วกันไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันตัวทดลองของเราในวันนี้เนี่ยคือวัวกันนั่นเอง <laughs> อ่ะ มาลองอันนี้ เอ๊ะอะไรอ่ะไม่ยิงให้อ่ะ อ่ะเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะโอเคมา อะไรอ่ะช่วยอะไรอ่ะ ช่วยอะไรอ่ะ เอ้ย วัด อันนี้ธนูอะไรอ่ะ ไม้สักอย่างอ่ะ ธนูเกี่ยวกับขุดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นธนูเกี่ยวกับการขุดนะเอ้ยแต่มันก็ดีนะ เห็นไหม เอ้ย ดีว่ะโอเคต่อไปเรามาลองธนูอีอะไรสักอย่างอ่ะ วัดธนูอะไรอ่ะธนูระเบิดเหรอ เออน่าจะใช่นะ เฮ้ยแม่งดีว่ะ โอเคต่อไปเรามาดูธนูน้ำแข็งบ้าง เฮ้ย เอา ทำไมไม่ใช่แข็งอ่ะ อ๋อ มันมี cooldown ของมันหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง โอเค ต่อไปเนี่ยเรามาดูธนูฮิวบ้าง โอ้โห เอฟเฟกต์คือแบบ นะ โอ้ย มีธนูขึ้นด้วย <laughs> มีหัว ไม่ใช่สิ มีหัวใจขึ้นด้วย เห็นไหม หัวใจใหญ่ๆ อ๋อ อาจจะพูดอะไรติดขัดหน่อย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมานานเนาะ โอเค เรารีวิวแค่นี้ดีกว่า เราไม่รีวิวหมดนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไป ไม่ใช่สิ ให้ที่เหลือเนี่ย ให้ทุกคนน่ะไปโหลดแล้วก็ลองกันเอาเอง วิธีครับธนูก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม ทั้งธนู อันนี้ธนูอะไรอ่ะ มันเป็นธนู ไม่รู้ อันนี้ sugar block แล้วก็อันนี้เป็น TNT นี่เป็นระเบิดนะ ธนูระเบิด อันนี้เป็น spider witch เอ๊ะ ใช่ไหม วิบ วิบ ช่างแม่ง <laughs> เรียกยากเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นธนูไฟใช่ไหม น่าจะใช่ อันนี้ธนูน้ำแข็ง โอเคครับ addon ที่2ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดู addon สุดท้ายกันเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับ addon สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น addon ที่เพิ่มค้อนเข้ามาแล้วครับ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลย เอามาให้หมดเลย เอาโยนทิ้ง โยนทิ้ง โยนทิ้ง แล้วก็เก็บครั้งเดียว ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็คือการขุดแล้วก็การโจมตีนะครับ damage ก็ อันนี้ เป็นไม้ก็ damage 5นะครับ มันใช้ไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ่ะ ก็ยังมีสั่นสะเทือนด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> โอ้ย เนี่ย ถ้าเราแบบ ยังไงอะ ถ้าเราขุดใช่ไหม เราจะได้เอฟเฟกต์ slow มาด้วยนะ slow falling ใช่ไหม มันชื่อมันก็ประมาณนี้ ไม่ใช่ slow falling <laughs> ใช่ไหมหรอกไอ้เหี้ย โอเคมา ก็ stone hammer ก็เหมือนกันนะครับ ความสามารถก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า damage แตกต่างกัน อันนี้ damage 7นะครับ โอ้ เท่ากับดาบ diamond เลยใช่ปะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นฐานนะ อุ้ย แต่ว่า ความสามารถก็เหมือนกันนะ แต่ damage 6นะครับ อันนี้เป็น เอ้ย ไม่รีวิวหมดดีกว่า ให้ดู damage นี้ netherite damage 10 diamond damage 9 iron damage 8 แล้วก็ gold แล้วก็ทองนะ ทอง damage 6 เห็นไหมความสามารถก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่า ไอ netherite น่าจะอึดกว่า ความคงทนมันน่าจะอึดกว่า นี่ครับ วิธี craft ก็ประมาณนี้เลยนะครับ craft เหมือนกันหมดเลย แต่แค่ใช้อะไรแตกต่าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ เหมือนจะต้องทำให้เป็น อันนี้ diamond ก่อนนะครับ แล้วค่อย สามารถ craft เป็น netherite ได้ อ่ะโอเค addon สุดท้ายก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคเราไปปิดคลิปกันดีกว่าไป เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนั่นเองอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Here we go.